เขกาเมจรูเปกิริสิการตเตจันตริเค มา เน ทีเประเทจากาเมตรุวนาคหะเนเคหาวัตุมมหิเค เต ภูมิมาจยันตุเทวาชลธาลวิสเมยัคคาคันทัพนาคา ติทันตา สันติเกยังมุนิระวะจะนังสาทโวเมสุนันตุ สิริมหามังคละกาโลยัมพทันตาสิริมหา มังคละกาโลยัมพทันตาสิริมหา มังคละกาโล อายัมพทันตา